สวัสดีครับทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับ ประจำนะครับวันที่9มีนาคมนะครับ2567นะครับผมอันนี้นะครับ เราจะถ่ายเริ่มต้นจากสถานีหนองน้ำขุ่นนะครับไปสิ้นสุดที่ สถานี ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับผม นี่นะครับก็จะเริ่มต้นจาก สถานีหนองน้ำขุ่นนะครับตอนนี้นะครับก็เห็นไหมครับมีการขึ้น โครงสร้างนะครับมีขึ้นคานทางวิ่งเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็กำลังติดรั้วนะครับ ติดรั้ว ข้างบนนะครับเห็นไหมครับกำลังติดรั้วข้างบนเนาะ นะครับตอนนี้กำลังติดทยอยติดรั้วข้างบนแล้วตอนนี้นะครับพวกคานทางวิ่งอะไรพวกนี้ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ก็ถือว่า มีความคืบหน้าพอสมควรนะครับสำหรับตัวสัญญาตัวนี้นะครับ โดยช่วง หนองน้ำขุ่นนะครับจนถึงสีคิ้วนะครับจะรับผิดชอบโดยผู้รับเหมานะครับอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะครับ นี่ก็คือ ผลงานความคืบหน้านะครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ กำลังทยอยนะครับใส่รั้วข้างบนนะครับข้างบน คานทางวิ่งนะครับนี่นะครับท่านทุกท่านเห็นไหมครับตัวสีขาวๆข้างๆนะครับตอนนี้ก็กำลัง ทยอยนะครับ ใส่นะครับถือว่าบริเวณนี้นะครับถือว่ามีความคืบหน้าพอสมควรนะครับ ที่เห็นเป็นคานแบบนี้นะครับก็ น่าจะเป็นทางรถไฟ จะเบี่ยงโค้งนะครับก็เลยต้องทำเป็นฐานกว้างแบบนี้นะครับ นี่นะครับอ๋อก็ ส่วนถนนที่ท่านเห็นข้างหน้าเนี่ยครับเมื่อกี้นะครับเป็นถนนหมายเลข201นะครับสีคิ้วเคียงคานนะครับ ก็ เราผ่านมาแล้วครับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับส่วนช่วงบริเวณนี้นะครับกำลัง ทำการ ก่อสร้างนะครับกำลังหล่อเสานะครับ นี่ตรงนี้ก็หล่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็หล่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ สักหน่อยนะครับก็จะมีการเอาคานทางวิ่งนะครับขึ้นมาวางข้างบนนะครับ นี่นะครับ เราตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่ที่ สถานีสีคิ้วแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงที่เห็นด้านซ้ายมือตรงนั้นนะครับเป็น โรงงานทำ ตัวคานทางวิ่งนะครับ ก็จะเอามาประกอบแล้วก็ร้อยด้วยสลิงนะครับนี่นะครับส่วนบริเวณนี้ก็ยัง กำลังหล่อเสาอยู่นะครับยังหล่อเสาตอหม้อยังไม่เสร็จนะครับทุกท่านนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นการอัปเดตคร่าวๆนะครับคิดว่าสิ้นปีนี้นะครับคิดว่า น่าจะ ผมว่าทางวิ่งนะครับโซนบริเวณนี้นะครับก็น่าจะ ขึ้นกันเต็มแล้วนะครับพวกคานทางวิ่งอะไรพวกนี้นะครับ นี่นะครับสิ้นปีนี้น่าจะมีความคืบหน้าค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะครับจะเห็นว่าเสาก็ ตั้งขึ้นกันหมดแล้วครับนี่ช่วงนี้นะครับนี่นะครับข้างหน้าของเรานะครับตัวนั้นก็เป็นตัว ประกอบคานทางวิ่งนะครับนี่นะครับคือกำลังขึ้นมาไต่อยู่ข้างบนแล้วนะครับ นี่ครับกำลังไล่ประกอบมาแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ คร่าวๆนะครับของช่วง หนองน้ำขุ่นนะครับถึงสีคิ้วนะครับส่วน สีคิ้วนะครับถึง ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับตัวนั้นก็จะเป็นอีกสัญญาหนึ่งนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่า นี่ครับมีการวางทางวิ่งเข้ามาแล้วนะครับ มีวางอ๋อไม่ใช่นะครับขอโทษครับผมมีการวางคานทางวิ่งมาค่อนข้างเยอะแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ที่สถานี สีคิ้วแล้วนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้เรากำลังที่จะเข้าสู่ สถานี สีคิ้วแล้วนะครับ ตรงสถานีสีคิ้วเนี่ยครับก็จะเป็นตัวทาง รถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะยกระดับขึ้นข้างบนนะครับเพื่อ จะทำให้คนสองฝั่งนะครับของเมืองนะครับได้เคลื่อนที่ ไปมาได้สะดวกนะครับ เพราะว่าทางรถไฟมันผ่ากลางเมืองแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ถ้าสมมุติว่าทำเป็นระดับดินนะครับมันก็จะทำให้การสัญจรไปมาระหว่างสองฝั่งไม่สะดวกนะครับเขาก็เลยทำเป็นทางรถยกระดับนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราเข้าสู่ที่สถานีสีคิ้วแล้วนะครับทุกท่านนะครับ นี่นะครับเราเข้าสู่ที่สถานีสีคิ้วแล้วครับทีนี้ก็จะ พอเลยสถานีสีคิ้วไปก็จะเป็นสัญญาอีกตัวหนึ่งนะครับ ผู้รับเหมาก็จะอีกเจ้าหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกท่านนะครับพอเลย ช่วง สีคิ้วไปแล้วนะครับก็จะเป็นผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่งนะครับโดย สัญญาตัวนี้นะครับจะเป็นสัญญาที่ 2-1 นะครับจะรับผิดชอบโดย บริษัท Civil Engineering นะครับก็จะรับ สัญญา 2-1 นะครับช่วงสีคิ้วถึงกุดจิกนะครับระยะทางทั้งหมด11กิโลเมตรนะครับ โดยก็จะเป็น ทางวิ่งระดับดินนะครับ 6.7 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เป็นทางวิ่งยกระดับนะครับ 4.2 กิโลเมตรและก็อาคารศูนย์บำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับก็ จะรับผิดชอบทั้งหมด สามตัวนะครับ3อย่างนะครับบริษัท Civil Engineering นะครับตอนนี้ก็ นะครับข้างบนนะครับตอนนี้นะครับก็ งานก็นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับก็มีการวางคานทางวิ่งมี เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับ คานทางวิ่งก็ ขึ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับเสาคานทางวิ่งอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าพอสมควรนะครับช่วงนี้นะครับ ผมว่าช่วงสีคิ้วเนี่ยเป็นช่วงที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ มาไวที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นช่วงจากสีคิ้วนะครับ ไปที่ ศูนย์ซ่อมบำรุงโคกสะอาดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ส่วนศูนย์ซ่อมบำรุงโคกสะอาดนะครับ ตอนนี้ก็เห็นสร้างอาคาร ที่พักพนักงาน จนเสร็จเกือบจะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นทางวิ่ง ยกระดับนะครับ แล้วก็จะมีลดระดับเป็นระดับดินนะครับ ทุกท่านนี่กำลังจะลดระดับลง ไปที่ศูนย์ซ่อมบำรุง โคกสะอาดแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ลดระดับ ลงเป็นระดับดินแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่ครับผมก็จะมีการทำ คันกั้นดินนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมมีการทำนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีการทำเฉพาะคันกั้นดินไว้นะครับ ก็ยัง ขึ้นงานไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือช่วงนี้ครับที่ขาดนะครับแต่ถ้าบริเวณนี้ก็ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะ 100% แล้วนะครับนี่ นะครับ อาจจะมีช่วงสั้นๆเมื่อกี้ประมาณถึง300 เมตรนะครับ ที่ยังทำให้เสร็จนะครับ พอมาถึงบริเวณนี้ก็คือ เนี่ยผมว่าเสร็จตัวนี้ก็เสร็จเกือบจะ 100% แล้วครับตัวนี้นะครับ มีการติดรั้วนะครับ แล้วก็ มีการเทพื้นข้างบนนะครับ เป็นชั้นหินต่างๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ ช่วง จากสีคิ้วจนถึง ศูนย์ซ่อมบำรุงโคกสะอาดนะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือแค่ ผมว่าอันเนี้ยน่าจะเหลือแค่เอารางมาใส่นะครับ แล้วก็ เอา ชุด สายไฟ แรงสูงนะครับ เข้ามาลงก็น่าจะ เสร็จแล้วนะครับ ผมว่าอันนี้นะครับ พวกงานโยธาคิดว่าน่าจะ อันเนี้ยในมุมมองผมว่าน่าจะเกือบ 100% แล้วตอนนี้นะครับ จาก เนี่ยครับเห็นไหมเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ทุกท่านนะครับรั้วอะไรพวกนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่แบบดูมีความคืบหน้าที่สุดแล้วครับ สุดยอดแล้วครับตอนนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับโอ้โห ดูเจริญหูเจริญตาเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าไกลๆนะครับ ประมาณ1 กิโลเมตรตรงนั้นก็นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับ ทุกท่าน นะครับ ที่เห็นสูงๆอยู่นั้นนะครับ ก็จะเป็น ที่พักพนักงานนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยนะครับ นี่ครับผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดแล้วนะครับ โดยทางรถไฟนะครับ ก็จะอยู่ขนานกับทางรถไฟความเร็วปกตินะครับ นะครับ เห็นไหมครับโอ้ใหญ่โตมโหฬารนะครับ นี่ครับผม นะฮะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีนะครับโคกสะอาดแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับผมนะครับ วันนี้ก็ครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมเองนะครับก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนะครับ